สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยูทูบเบอร์ดังโพสต์เศร้าสูญคุณแม่หลังฉีดวัคซีนทั้งที่ก่อนหน้าพาไปตรวจสุขภาพมาแล้วถือเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าที่ไม่มีใครอยากให้เกิดหลังได้มีคนเสียชีวิตหลังจากการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกโดยได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อบักนาวินเพื่อนชอบเรียกซึ่งมีอาชีพเป็นยูทูบเบอร์มีผู้ติดตาม หนึ่งจุดเก้าเก้า แสนคนได้โพสต์ข้อความระบุว่าแม่จ๋าครับผมแม่ไม่ต้องห่วงนะลูกคนนี้จะดูแลทุกอย่างแทนแม่จ๋าเองนะครับตัวลูกคนนี้เจ็บอยู่ในใจลึกๆวัคซีนดีๆมีไหมหนอนอกจากนี้ยูทูบเบอร์คนดังช่องซองดูฮียังได้โพสต์ข้อความกล่าวสมทบว่าควรหยุดฉีดวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพให้กับประชาชนจะต้องให้มีกี่ชีวิตมาสังเวยกับความผิดพลาดนี้ทั้งที่เขาไม่รู้ชะตากรรมแม่น้องนาวินยูทูบเบอร์เสียชีวิตหลังได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวคก่อนไปฉีดมีสุขภาพแข็งแรง เลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามวิถีชาวบ้านของคนอีสานได้ตามปกติหลังได้รับการฉีดวัคซีนมีอาการไข้ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนผู้เป็นลูกชายจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลและอาการทรุดลงตามลำดับจนเสียชีวิตในที่สุดขอแสดงความเสียใจกับน้องนาวินด้วยครับพรุ่งนี้พี่ซองดูฮีจะนำพวงหรีดและเงินจำนวนหนึ่งไปช่วยงานศพขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ